ทีมงานคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮาผู้เพิ่นสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้เป็นบุญกว้างบุญใหญ่บุญมหากฐินกะว่าใด แต่ว่ายกแรกลูกสีใส่บุญกฐินให้ฟังจักน้อยค่ะเปิดหัวขอแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตล่ำลองก่อนล่ำนี้พอคู่ดวงวังสารุ่นเป็นผู้ประพันธ์มีสื่อก่อนล่ำว่า28 อรหันต์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์หลวงปู่ผางจิตตคุโตตนอ่อนนำขึ้นสู่หานสู่เวทีให้พี่น้องฟังเอาบุญน้ำกันค่ะบัดนี้ โอ้ยละน้อ แล้วองค์เอ๋ย องค์พระอรหันต์เจ้าละสังขารนิพพานหลวง บ่ มีเกิดมีตายแล้วดวงแก้ว นอพระธรรมเอ้ยนอ โอ้ยนอ นี่ละนอ เอาละมาบัดนี้สิขอหยิบยกเรื่องหลวงปู่อรหันต์อีสานเฮาสำคัญมากมายนอหลายทานจากดินแดนแถวบ้านลำซีเส้นเลือดใหญ่ ล่อลอมไหลสูงเลียงทุกแรงเศร้าเก่านานกุดเกษียณบนบ้านท่านเกิดอยู่นอสุดสุดน้ำสกุลว่าคล้องอยู่แต่เดิมดากีหลวงปู่ผางองค์นี้ชาวอุบลเครื่องในทานแม่บัพพาแม่ท่านบิดานั้นสื่อว่าท่าน5 สิงหาคมนี้ละท่านคือมือเกิดกำหนดปีขันวันอังคารระหว่างในนอเดือนเก่าปีพ.ศ. 2545นี้ละเจ้าอุบลเนา อ่านเกิดทานเหตุน้ำคลองสืบสารบวชคือเช่าหมู่บ้านแถวท้องถิ่นเฮาวัดเครื่องกลางนี่ละเจ้าบอนท่านบวชเนาะตำเอียดสิกออกมาเขาเอิ้นทิดจังค่อยเอาเมียสอนบ่มีสอนบ่หลอนได้ลูกมาดอกคือหมู่ ก็เลยอยู่บ่ได้ไปบวชนั่นเถื่อสองปฏิบัติถูกต้องเมียท่านบวชคนละวัดหลวงปู่ผางถือของขัดเข่ง แห้งในข้าวกี่หลวงปู่ผางเฮานี่จริงจังบวชครั้งใหม่ 43 อายุได้สิพอเขาแม่นครึ่งคน 43 อายุได้สิพอเขาแม่นครึ่งคน ได้ศึกษาคิดค้นอยู่วัดป่าแสนสำราญ ขึ้นอำเภอวาริน บ่อนดินอุดมล้วน นำอาจารย์ศิลป์เจ้าทางอาจารย์มหาปิญญาติธรรมยุทธ์ให้ ในคราวนั้นได้เปลี่ยนของธรรมยุทธ์ถูกต้อง ถูกต้องจึงหันเปลี่ยนเวียนหนี 91 ปี พ.ศ. จังเปลี่ยนของคันเดินดาว เป็นพระกรรมฐานเท้าเดินไพรในป่า มาหาหลวงปู่มั่นอยู่แถวกำแก้วสกุล อยู่นำหลวงปู่มั่นคราวหนึ่งท่านศึกษา วาสนาพาเดินสิเตือนเลยลงคอย ธุดงค์ไปเห็นจอยสีวอยวอยออกจากทาน ภูผาแดงบ่อนบ้านมันจากกว้างบ่ควงไกล บ่อนน้ำไหลจนจนผุดออกดอกมาหา จากภูเขาเหล่ากาบ่อนใดบ่ทันฮู้ มาปักกลดทนสู้กับผีสางนางป่าเทวดาอยู่ดาว ซากันไปตึงตึงเลยตั้งขึ้นวัดว่า วัดอุดมเพิ่นเอิ้นคงคาเขตนาทีไหล จากป่าคีรีไพรบ่อนใดบ่มีฮู้ หลวงปู่ผางก็เลยสู้กับผีสางนางป่าเทวดาอยู่ดาวแถวนั้นเพิ่นเชื่อถือ แต่ละวันละมื้ออยู่กับหมู่นอผีสาง อยู่บำเพ็ญสายกลางบ่คมหิงเต็งราย กับผีสางนางไม้ ผีไพกะพ่ออยู่ ฮู้สัตว์สาอยู่ดาวสิงูเหี่ยวว่าเกี่ยวเงา เป็นพระอริยะเจ้าได้เพิ่งเล่ากายทิพย์ ฮู้ภาษาของสัตว์สิสู่โตขนานแท้ บ่ว่างูหรือแขกะแต่ไผอยู่ในป่า ซาไปหลายหมู่บ้านอยู่แถวกำ แม่นขอนแก่นเมืองเฮา แล้วองค์เหนือหัวนอฟ้าเสด็จฮอดมาถึงวัดท่านในหลวงพระราชินี พองพระสารวงศ์พร้อม เสด็จมาขมาน้อมถวายพรจากหลวงปู่ มาฝังลูกนิมิตให้ปิดทองพร้อมราชฐาน หลวงปู่ผางนี่ละท่านฉายาจิตตคุตโต คือพุทโธธัมโม ธัมโม แห่งพระสังโฆเจ้า นับเป็นอรหันต์ไทยของเมืองไทยอีกรูปหนึ่ง หลวงปู่ผางได้สาตึงอยู่ทางกำแก้วนคร แล้วมันจะคีรีแก่นนครสะอ่อนโอ เดินตามรอยพุทโธเจ้า พระโคดมไปวีวีละสังขารกะอยู่นี่มาถึงที่หลวงนิพพาน 24 นี่ละท่านหลวงปู่ละนอสังขาร เดือนนั้นมีนาคมแม่นยามฤดูแล้ง ถึงคนเฮาได้โห่ไห้ สัตว์สาดอกว่าสิ่ง หลวงปู่เฮาได้ละแล้วนิพพานจอย สู่สวรรค์บ่คืนแล้ว แม่นสู่แดนมนุษย์เฮา โอ้ย โอ้ย ละนา